สวัสดีค่ะ วันนี้ขวัญก็จะมาแนะนำกลูต้านะคะที่ขวัญทานอยู่ มีหลายคนถามมาเยอะมากว่า ทานกลูต้าอะไรอะไรอย่างนี้ดูแลตัวเองยังไงอะไรอย่างนี้ วันนี้ขวัญก็เลยจะมาบอกว่ากลูต้าที่ขวัญทานอยู่เนี่ย คือตัวนี้ตัวเดียวนะตอนนี้ กลูต้าฟรุตตี้นะคะกลูต้าฟรุตตี้เนี่ยเป็นกลูต้าที่ไม่เหมือนคนอื่นตรงที่ว่าการกินของเขาเขาให้กินพร้อมอาหาร แต่ว่าของตัวอื่นเนี่ยตัวอื่นมันจะเป็นกินเมื่อท้องว่างอะไรอย่างเงี้ยเราก็บางทีเราก็ไม่สะดวกเนาะหรือว่า ระยะเวลาอาจจะยังไม่พอที่จะท้องว่างอย่างเงี้ยเราก็ทานกลัวว่าการดูดซึมยังจะไม่ดีนะคะ ก็ขวัญเลยบอกว่าเนี่ยตัวนี้เป็นทางเลือกสำหรับคนที่ อยากจะทานกลูต้าตอนไหนก็ได้อะทานข้าวอยู่สักพักหยิบกลูต้ามาทานเนี่ยมันก็โอเคมันก็ช่วยให้เราแบบ ก็ทานง่ายแล้วก็ ความคุณสมบัติของมันเนี่ยก็เป็นกลูต้าที่ได้รับอย.นะคะ คือย้ำว่าได้รับอย.คือเราสามารถเอาเลขเนี่ยไปตรวจได้ว่า เนี่ยเลขอย.เนี่ยเป็นของตัวกลูต้าตัวนี้แล้วก็มีความปลอดภัยค่ะ แล้วก็เนี่ยกลูต้าตัวนี้นะผสม วัตถุดิบนำเข้าของเขาอะจากสวิตเซอร์แลนด์ฝรั่งเศสบราซิลญี่ปุ่น คือเป็นวัตถุดิบที่ถือว่าดีที่สุดในท้องตลาดค่ะ เป็นมีความหลากหลายของ ตัวส่วนผสมของเขาแบบพวก acerola cherry goji berry grape seed แล้วก็ มะเขือเทศ คือพวกนี้เป็นสารสกัดสีแดงก็ช่วยในเรื่องของความเต่งตึงของผิว ช่วยให้สิวหายเร็ว ช่วยให้ผิวเนียนละเอียดขึ้นแล้วก็ขาวขึ้น ก็ ถือว่าแบบเป็น โอเคอ่ะ ส่วนผสมของเขาดีมาก แล้วก็ คือมีประโยชน์อะแต่ละตัวคือมีประโยชน์ไม่ใช่แค่ความขาวอย่างเดียวอะค่ะ ยังช่วยเรื่องกระจ่างใส ผิวนุ่มกระชับ ลดเลือนจุดด่างดำนะ แล้วก็รอยหลุมสิวช่วยสิวยุบเร็ว นี่คือเป็น ที่เขาเคลมว่ามันจะเป็นแบบนี้ ถ้าใครนะคะอยากสนใจนะ ก็ลองเข้าไปดูได้ที่ Facebook นะคะ Gluta Fruity Official นะคะ แล้วก็ สั่งไปเลย ลองดู เนี่ย ขวัญก็ลองทานแล้ว ตอนนี้ทานหมดไป3แผงแล้ว ก็รู้สึกว่ามันดีนะ มันโอเค คือทำให้ผิวเรากระจ่างใสขึ้นนะคะ สำหรับใครอยากรู้ว่าราคาเท่าไหร่ ราคา ก็ราคาของเขาจะอยู่ที่ 1,900 บาท แต่ว่าตอนนี้นะคะ เป็นช่วงแนะนำจะอยู่ที่ 1,650 บาทนะคะ ก็บอกเลยว่า ดี โอเค confirm ปลอดภัย สำคัญนะคะ เพราะว่าอย.เนี่ย มันเป็นสิ่งสำคัญ มันเป็นเสี่ยงต่อชีวิตของเราเอง เพราะว่า อนาคตจะเป็นยังไงก็ไม่รู้ ตอนนี้เราก็ต้องดูแลตัวเอง เลือกทานแต่ของที่ปลอดภัยนะคะ ค่ะ เท่านี้แหละ บ๊ายบาย